มาชมขั้นตอนที่ห้าครับพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ครับเริ่มจะตึกแหแล้วครับผมพี่น้อง เอาของเอาแหนะครับผมกลางกลางแหแล้วครับสิตึกแหได้ครับพี่น้องไป นี่ขั้นตอนที่ห้าครับพี่น้อง ตึกแหว่านแหแล้วครับผม รับชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
คนมูครับพี่น้อง
ปีนี้ลุยครับครับผมพี่น้องเอ้ย เสี้ยนหาปูหาปลา ตึกแหครับมันเป็นผ้าตึกครับผมตึกว่ามันตึกยังได้ครับพี่น้องตึกเอาใบตองมาครับพี่น้อง <laughs> อันนั้นวิ่งในวิมลจับแล้วครับผมเอา เอาหญ้าเอาใบตองขึ้นได้ครับเอาใบตอง เทียนเอาไม้ใส่ครับเอาออกเอาขึ้นครับผมมีแต่ใบตองครับพี่น้องตึกแหขึ้นมาครับพี่น้องเอ้ย ต้องตึกขึ้นมาเนี่ยครับผมต้องเอาใบตองขึ้นมานะครับครับนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่าปลาตองปลาตองอันนี้ครับคือตองนี่ครับผม
ครับผมคนหอบปลาตองครับ ต้องสองคน
ตองไม่ เอาไม้ขึ้นแล้วเอาตอง
เออหัวไว้ดิ
อืม ตองไม้ใบไม้นะครับผมเขาว่า
คุณตาตองครับผมปลาตอง
ใบไม้ขึ้นครับพี่น้องมึงครับเลี้ยงลายไส้ลายไส้มากครับผมเอ้ยหนัก
โอ้คลิปนี้คักเหรอวะ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถครับผมมึงหน้าเอฟเอาขึ้นมากเลยครับผม ใบไม้ลายบันบัน
สอดจีนดีบ่นะ
นี่คือนี่คือขั้นตอนที่หกเลยครับพี่น้องมัน
มีส่วนบ่
เอาใบไม้ออกแล้วครับผมละครับจับแหคนละด่างคนละ อันละครับผมบัดนี้จอบปลาบอนแน่ครับผม
ถ้าซอสจริงมันก็บ่ได้ตัวอยู่อันไปไว้
วานขึ้นแน่ครับผมวานเอาปูปลาได้ครับพี่น้องบัด
ไอ้นั่นไปเฝ้าข้างเนาะมันเลย หนักก็เก่าอีก
นี่คือวิถีชีวิตการหาปูหาปลาพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา
เอา มันว่าหูตัวเลย
อันนี้เสี้ยนแหครับคนละเอียดเกียดยาน้ำครับซื้อแหมาใหม่ครับพี่น้องเอ้ยมันนี่เลยครับพี่น้องแหมาใหม่ครับ วานนี่ครับตัวนี้แหละครับผมได้ปลาดุกครับผมมันอยู่อันนี้แหหน้าเอฟครับผมครับ วานจวด ตอนนี้นายวิมลคนโกครับผมวานแหครับพี่น้อง มาตรฐานครับผม นี่ วายมุ่นวานแล้วก็นี่ครับเสียนหน้าเอฟผ้าเอา ป่าตาฟังครับพี่น้อง อืม นี่ครับวิธีการหาปูหาปลาครับผมแบบอีสานบ้านเฮาครับผม ว่านได้แล้วนะเอวันแล้วเอา เอาแหเข้าตาฟังครับพี่น้อง อืมแล้วก็งุ้มละครับพี่น้อง
บรรยากาศครับ
เบิ่งนะครับ ผมก็ท้าทายคลิปเพื่อเราละครับพี่น้องได้บรรยากาศมาให้พี่น้องชมไม่เบิ่งครับ
ผมไปหาสอนก่อน
นี่ทางคนกรุงเทพกรุงไทยเนาะครับเนาะอีสานบ้านเฮาได้ชมได้เบิ่งครับผม ว่าวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผมเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านนี้เนาะครับเนาะผู้ใดอยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ บรรยากาศแบบนี้นะครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง หมานเด้อครับพี่น้อง อืม เบิ่งเลยครับแต่ละคนเอาปลาคอได้ครับนี่ครับงุ้มปลาคอ สู้แล้วสู้แล้วพุ่นละครับผม
กูส้นเลย
นายม่วนตึกแหงุ้มใส่กันได้ครับพี่น้องครับ นั่นเอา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 
เดี๋ยวมันมันซูดขากูอยู่นี่หันบ่
ผู้ใดจับได้บอกเด้อ เอา
เออใบใบมันเลียมลามันนะมันเลียน
มันสุดท้ายเขาอยู่กันเลย
เลียนสิมาตัก ซูดขากูอยู่นี่หันเออนั่นแหละมันซูดอยู่หันละ
เอา
ไงไป เอาเอา
อย่าว่า
ได้ได้
โอ้ปลาหลุด
รู้แล้ว
ปลาหลุด
รุดมือถึงบ่เออ
ชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย
ไปที่โพสขออนุญาต
พี่น้องพี่น้องแล้ว โอ้โห
นายเอียดได้ก่อนครับพี่น้อง
เอา
แล้วป่านนี้ก็นายวิมลนะครับได้ป่านนี้
อย่าหลุดอีกเด้อ
อื้อ มาผ่านครับ เพื่อนอ่ะ โอ้โห
รุดมือสลับกูอยากหักเลยรุดมือแล้ว
โอเคครับโอเค โอ้ดูไงเลยนี่
ไม่เขามัก
แม่เฒ่ามัก แม่เขาก็มักคือกันเหรอวะ
คนลอยเอ็ดวานสิแหละครับพี่น้องเอาลงไปดูกันว่าดีใจให้พอเห็น ผมมันลงไปหาปลาเพียครับพี่น้องผมก็เลยลงไปงุ้มน้ำ นายม่วนครับผม กลับมาได้ครับผม ครั้งแรกเลยครับพี่น้องปลาคว้า ชมบรรยากาศนะครับพี่น้องเห็นที่โอ้ทั้งทั้งไก่ขี้ฮอดบ้านขี้ฮอดซองดีนะครับพ้นอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ครับผม มุ่นนะคุยอยู่พร้อมเลยครับพี่น้องอืมแต่เพื่อนได้เนี่ยครับผมปลาคอครับ
นั่นแหละตัวตัวเอียบจับละ
ลูกน้ำเป๋เลยครับพูดอ่ะพูดนะครับ <laughs> หลุดมือตะน้อได้ครับพี่น้อง ปลาช่อนปลาคอครับพี่น้องตัวใหญ่แล้วครับผมอืม มันมันครับมันมัน ก็ได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้องเอ้ยหาอยากหากินนะครับพี่น้องบ่ได้ไปขายนะครับ มามีการให้งานมากเอ้ยบ่ได้คุยหรอกครับเบิ่งรถยกมือยกไหล่อยู่ครับผม สุดยอดครับผม
ตัวดำ ตัวกลม
ยามบะยังครับผมบัดนี้ตึงแหครับพี่น้องวันรับตาโลกยามมื้อแลง เห็นแต่ตัวป่าครับพี่น้องเอ้ย มันเลยครับพี่น้องผมลองไปตีแหไปจับปลาตัวใหญ่โอ้สุดยอดเลยครับมาบ้านนี้มาชม บรรยากาศครับผมตอนที่เจ็ดครับพี่น้องครับผมแบบหิวข้าวได้ครับพี่น้องว่าปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาเผาปลาครับกินข้าวเที่ยงนะครับพี่น้องเอ้ยครับรับชมบรรยากาศครับผม มาเอ็ดผ้าเห็ดผ้าถ้ำครับผมพาลูกหลานพาเห็ดผ้าถ้ำครับ มาเอ็ดครับผม สุ่มปลานี่ก็สุ่มผักได้ครับพี่น้องกันครับ กินบรรยากาศครับพี่น้องเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งสิแหละครับพี่น้อง
กินเขาครับด้านน้ำเขา
กินแล้วว่าตายครับ นี่ครับปิ้งปลาซ่อนตัวใหญ่ๆครับผมอืม เขาติดมือครับพี่น้องมาเลยลูบหัวครับผมผู้เฒ่าพาเห็ดได้ครับผมเขายังมาติดมือครับพี่น้อง อืม
แก่ข้าวเล็กน้อยๆครับผมก่อนกินข้าวครับพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเฮา ผู้ใด
ครับพี่น้องครับแก้วอาหารหลักครับ
เกิดมาคนอีสานครับบ่เคยมาลองใช้ชีวิตแบบนี้นี่ บ่แม่นคนอีสานบ้านเฮาเลยครับผมบ่แม่นคนหนองหนองคายครับผมลองมาใช้ตัวนี้นะครับผมบ่แม่นคนอีสาน บ้านเฮาอีหลีครับต้องมากินบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้องแซ่บอีหลีครับกินอีหยังก็แซ่บครับพี่น้อง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งสิครับผมถึงแหมาไม่เมียครับผมลองไปสัมผัส บรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้องกินข้าวแซ่บครับผมกินอิหยังก็แซ่บครับผม ถ้าผู้ใดเคย เฮ็ดผู้ใดเคยมาแบบนี้ครับผมตึกแห หาปูหาปลาครับกินข้าวเที่ยงสิครับผม ที่จิตใจเลยครับพี่น้องกินหยังก็แซ่บครับผม
นั่นมันแก่แล้ว
น้าเอฟเพิ่นคุ้มให้ผมกินอันยอดแสงไหมครับผมเป็นต้นยอดดอกไม้ครับพี่น้องผมก็บ่เคยกินครับเป็นครั้งแรกครับ
นี่ครับพี่น้องนายเอฟว่าผักผักยังก่อนนายเอฟว่าไม่รู้ อันใบแมงก็ใบยอดต้นแสงบ่ นะครับใบแสงกินเมื่อกี้ครับ กินยอดครับมัน ยอดเมื่อกี้ครับ ครับ
รับชมบรรยากาศกินข้าวไปเรื่อยนะครับพี่น้อง
ไก่หางหนอง จะสุกบ่สุกแล้ววะเนี่ย บรรยากาศครับ
นี่เขาก็บอกยำ
พอพอยอดยอดยังก่อนยอดแสง
ยอดแสง
แสงยัง
แสงแบบบ่หูเด้อ งัด
งัดครับเอา
ต้องกินกับเมียงแก้วเด้อยอดแสง ป่าใส่ไม้
ปลาขาวสุก
เขาเมียงมัน
โอ้
ปลาดุกไหมปลาดุกปลาดุกสุกเลยเด้อนะ
ปลาดุกสุกครับปลาดุกสุก น้องบ่กินปลาเขียดเนาะ
อืมแบบ
มันก็หอมพี่น้อง
จ้ำครับมาจ้ำ
อืม
งั้นพักเลย
แซ่บเลยมันออกเป็นแบบ กินแล้วออกแสงเลย
หอมๆจังเลย
อืมหอมๆอี
อืม กินได้ไหมโอ้ตั้งเลยตั้งเลย
ชีวิตวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับหาปูหาปลาแบบ น่ะรุ่นสู่รุ่นครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเนาะครับผม รับชมคลิป ต่อไปเนาะครับพี่น้องมีคลิปอหย่างดีๆมากะรับชมซอยถูกสลันได้ด้วยครับ
สวัสดีครับฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ